เครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะและทำนอง
วงดนตรีต่อไปนี้ให้นักเรียนดูว่าเครื่องดนตรีชนิดใดประกอบจังหวะ เครื่องดนตรีชนิดใดดำเนินทำนอง จากในคลิปนะคะนักเรียนนักเรียนจะเห็นได้ว่า เครื่องดนตรีที่ใช้ดำเนินทำนองเนี่ยก็จะเป็นฆ้องวงใหญ่นะคะ แล้วเครื่องดนตรีที่ประกอบจังหวะนะคะ ก็ได้แก่กลองทัดตะโพนแล้วก็ฉิ่งนะคะ ซึ่งเมื่อทั้งหมดมาเล่นเล่นรวมกันแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นวงดนตรีนะคะ เพื่อให้เพลงเนี่ยได้ดำเนินต่อไปอย่างไพเราะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูคลิปเสร็จแล้ว คิดว่าตัวเองตอบถูกกันหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ
เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภท เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่า การบรรเลงดนตรีไทยด้วยเครื่องประกอบจังหวะ เครื่องประกอบจังหวะ หรือเครื่องกำกับจังหวะ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำหน้าที่บรรเลงประกอบจังหวะให้กับบทเพลงและวงดนตรี เครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะมีดังนี้ ฉิ่ง เป็นผู้ควบคุมวง ใช้ตีกำกับจังหวะของทำนองเพลงให้ดำเนินไปโดยสม่ำเสมอ ฉาบ ใช้ตีกำกับจังหวะของทำนองเพลง โดยตีจังหวะขัดและหยอกล้อกับจังหวะฉิ่ง ตะโพน ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ ซึ่งจะต้องตีสอดสลับให้สัมพันธ์กลมกลืนกับกลองทัด กลองทัด ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ ซึ่งจะต้องตีสอดสลับให้สัมพันธ์กลมกลืนกับตะโพน โทนรำมะนา ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ จะต้องตีสอดสลับให้สัมพันธ์กลมกลืนกันและควบคุมความช้าเร็วของทำนองเพลง กรับ ใช้ตีกำกับจังหวะ มีระดับเสียงขนาดกลาง ตีควบคู่ไปกับฉิ่ง เมื่อตีฉิ่งลงเสียงฉับ กรับก็จะลงเสียงกรับพร้อมกัน ฆ้องโหม่ง ใช้ตีกำกับจังหวะ มีเสียงกังวาน โหม่งใช้ตีกำกับจังหวะในวงปี่พาทย์ วงมโหรี และวงเครื่องสาย การบรรเลงทำนองเพลงด้วยเครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนอง เครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีที่มีทั้งระดับเสียงสูงและต่ำ ใช้บรรเลงประกอบทำนองของบทเพลงและวงดนตรีให้เกิดความไพเราะ เครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนองนี้มีดังนี้ ระนาดเอก ใช้ตีดำเนินทำนอง มีบทบาทในการเป็นผู้นำของวง ระนาดเอกเหล็ก ใช้ตีดำเนินทำนอง ลูกระนาดทำจากโลหะ เลียนแบบระนาดเอกที่ทำจากไม้ ระนาดทุ้ม ใช้ตีสอดแทรกทำนอง เพื่อหยอกล้อและยั่วเย้าไปกับเครื่องดนตรีประเภทอื่นในวง ระนาดทุ้มเหล็ก ใช้ตีดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีที่สร้างขึ้นเลียนแบบระนาดทุ้มไม้ ฆ้องวงใหญ่ ใช้ตีเป็นทำนอง เป็นเครื่องตีที่ประกอบด้วยลูกฆ้องและวงฆ้อง ฆ้องวงเล็ก ใช้ตีเป็นทำนอง และตีรัวเป็นเสียงยาวบ้างตามโอกาส มีลักษณะเหมือนฆ้องวงใหญ่ แต่ลูกฆ้องจะมีขนาดเล็กกว่าและมีจำนวน สิบแปด ลูก ปี่ใน ใช้เป่าดำเนินทำนอง มีบทบาทในการบรรเลง เป็นผู้ขึ้นเพลง และเป็นผู้ช่วยระนาดเอกในการนำวง ปี่นอก ใช้เป่าดำเนินทำนอง ลักษณะการบรรเลงจะคอยสอดแทรกทำนองเพลงในระดับเสียงสูง ขลุ่ยหลีบ ใช้เป่าเป็นทำนอง คอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในระดับเสียงแหลมสูง ขลุ่ยเพียงออ ใช้เป่าเป็นทำนอง คอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในระดับเสียงกลาง จะเข้ ใช้ดีดเป็นทำนอง และรัวเป็นเสียงยาว โดยจะบรรเลงเป็นหลักในการดำเนินทำนอง คอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะ ซออู้ ใช้สีเป็นทำนอง โดยเป็นผู้ตามในวง ลักษณะของการบรรเลงจะหยอกล้อและยั่วเย้าไปกับเครื่องดนตรีประเภทอื่นในวง ซอด้วง ใช้สีเป็นทำนอง และรัวเป็นเสียงยาว เป็นหลักในการดำเนินทำนองของวงดนตรี มีเสียงแหลม ซอสามสาย ใช้สีเป็นทำนอง คลอไปกับวงดนตรี หรือบรรเลงคลอไปพร้อมๆกับการขับร้อง